ค่าฝุ่นเท่าไหร่ถึงเกินเกณฑ์
สำหรับค่ามาตรฐาน PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมงนั้น จะต้องมีค่าไม่เกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครได้มีการรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เป็นประจำทุกวัน โดยแสดงเป็นตัวเลขและแถบสี เพื่อเป็นการแนะนำข้อควรปฏิบัติของประชาชนทั่วไป และประชาชนกลุ่มเสี่ยงดังนี้ค่ะ สีฟ้า คุณภาพอากาศดีมาก ประชาชนทุกคนสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ สีเขียว คุณภาพอากาศดี ประชาชนทั่วไปสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ส่วนประชาชนกลุ่มเสี่ยงต้องเริ่มระวังตัว สีเหลือง คุณภาพอากาศปานกลาง ประชาชนและกลุ่มเสี่ยงเริ่มระวังตัว หลีกเลี่ยงทำกิจกรรมกลางแจ้ง สีส้ม คุณภาพอากาศเริ่มมีผลต่อสุขภาพ ประชาชนและกลุ่มเสี่ยงไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้ง และสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 สีแดง คุณภาพอากาศมีผลต่อสุขภาพ ประชาชนควรงดทำกิจกรรมกลางแจ้ง และสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น PM 2.5 ดังนั้นอย่าลืมเช็คค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ก่อนออกจากบ้านกันนะคะ